และนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมที่เราจะมาดวล1-1กับกายหงิดนะครับว่าใครจะมาเป็นที่สุดของซูเปอร์แมนนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับกายหงิดว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เรามาดวลกันเพราะว่าซูเปอร์แมนจะไม่มีในเกม RoV อีกต่อไปแล้ว
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับทุกคนแต่มันคงเป็นความทรงจำที่โหดร้ายสำหรับนายนะ
นี่จะเป็นการตัดสินผลแพ้ชนะเลยนะเพราะว่าถ้าใครแพ้หรือว่าใครชนะเนี่ยก็จะพูดได้ตลอดไปเลยว่ากูคือสุดยอดซูเปอร์แมน
อันนี้จริงแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะเพราะในอนาคตมันจะมี skin ซูเปอร์แมนมาให้เราเล่นยังไงล่ะถึงตอนนั้นกูแพ้กูขอมึงตัดสินไป
จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
แล้วตอนเนี้ยพร้อมยัง
มาดิครับ
พร้อมหรือยังมีแผลในใจหรือยัง
มาเลยครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นแมวนี่น่าจะถนัดในการเลียแผลนะ
ฮะ แมวมันเลียแผลเป็นด้วยเหรอวะเอาจริงๆนะสาระจริงๆมันเลียเป็นเหรอวะ
ไม่รู้กูเห็นแมวชอบเลีย
และนี่ก็คือกิจกรรมส่งท้ายของ Hero DC นะครับที่เพื่อนๆก็สามารถไปร่วมสนุกได้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่กิจกรรมที่1กิจกรรมที่2แล้วก็กิจกรรมที่3นะครับโอกาสสุดท้ายของ Hero DC นะครับผมเลือกรับ skin ฟรีรวมถึงฮีโร่ได้ด้วยนะครับแล้วครั้งนี้นายจะเอา spell อะไรมาใช้กับเราหรอ
บุรุษเหล็ก ต่างคนต่างเอาที่ถนัดมันแหละ
อ๋อที่ถนัดอย่างนั้นหรอ
แล้วไปเซอร์ไพรส์กันหน้าโหลดผมว่าถนัด flicker แต่ว่า1-1 flicker ไม่น่า work
อ้าวแล้วทำไมไม่ใช้วะ
ผมมีสิ่งที่ดีที่สุดใน1-1
Purify ดิ
ไม่ใช่
เลือกให้ดีนะนี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวรู้เลยว่าใครจะเป็นบุรุษเหล็กตัวจริง
นี่ก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่ามันจะเป็น DC ทุกตัวเลยนะฮะเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนกัน
ตัวละคร DC ทุกตัวจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับผม รวมถึงซูเปอร์แมนด้วยแล้วก็ตัวอื่นๆอย่างพวกโจ๊กเกอร์วันเดอร์วูแมนอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ มันจะกลายเป็น skin แทน
ใช่ครับบอกเลยครับว่ามันจะกลายเป็น Limited Edition อีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปจับจองกันนะจ๊ะแต่ก่อนหน้านี้ต้องเปิดกายหงิดก่อนทักทายเฮ้ยทักทาย
อะไร นี่กูจะต่อยกันเลยมาดิครับมาดิครับกับป้อมเป็นนะกิจไงกิจไงหนึ่งกับใครที่ชอบไปคุมเขาหน้าบ้านเหรอแต่ว่าหนึ่งกับพี่ไอ้เชี่ย
เอาถีดแม่งเลยละกัน
พูดมากไปหน่อยเฮ้ยเอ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 ้ย
เอาเกรดใครขึ้นก่อนเอา อะไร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 มาดิ
ฉีดไปหนึ่งทีต่อย มันก็ทรงไม่ดีทรงไม่ดีสีไม่ดง
ส่งตัวให้ดีนะน้องส่งตีให้ดีนะส่งตีอะไรวะเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรเอ้ยมุกไหนอะเฮ้ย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 เอาตกเครื่องนะตกเครื่องนะตกเครื่องนะเอาเวลสี่ก่อนนะเวลสี่ก่อนนะไม่ได้โม้นะเฮ้ย
ทำไรอะทำไรอะเพื่อนทำไรอะทำไรอะ มาดิสัตว์มาดิสัตว์ ไม่กลัวครับเข้าไปฉีดด้านด้าน มันจะสี่แล้วมันจะสี่แล้วรถแตกมันสี่รถแตกมันสี่
จริงเหรอจ๊ะจริงเหรอจ๊ะไปไหนจ๊ะ
กูไปแล้ว
ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะโอ้ยเหี้ยได้ผักกายหงิดเข้าป้อมรู้สึกฟินจัดเลยว่ะน้องๆโอ้
ไปจ้ะ เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียจริงโมกด้วยครับผม
ยฟินจริงๆโอ้ ย
ไอ้เอ้ยกลับมาไม่ทั้น
โอ ยโอ้ยตอนนี้คือแบบโดนกรีดไปหนึ่งแผลแล้วนะแผลแบบมาแล้วอะ
ถึงเวลาเลิกซาไอ้ ได้แล้วคลิปเป็นเว็บเป็นคลิป
<laughs> อุ้ย
แย่แล้วน้องๆ
อุ้ยแก้แค้นครับผมแก้แค้นครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แพ้ฉี่ไงแต่ไม่แพ้ซุปนะเว้ย
กูมาแล้ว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 โอ้ยเหี้ยเงินตาม600ว่ะแล้วก็หยิบหวานมาล่ะ ถึงเวลากู้สถานการณ์กลับมาปุ่มปัง
อะไรหรออะไรอ้าวไม่เล่นด้วยหรอนึกว่าจะเล่นโอ้โห
มาเด็มา ก็มาเด็ก็มาเด็ก็มาเด็
เฮ้ยถ้าเป็นกายหงิดเวอร์ชันเก่านี่เมื่อกี้กูโดนละมั้ง
เอามือเข้ามาใกล้ๆสิมากระแทกกันใกล้ๆ
<laughs>
นี่ล่ะนี่ล่ะ
อุ้ยเจ็บจังเลยครับพี่ชาย อุ้ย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 โอ้โหเหมือนจะแรงนะแต่ก็เฉยๆอ่ะ
นี่ล่ะ เดี๋ยวนายรู้จัก กระแทกหลายคนดัง มึงตายมึงตาย
จริงเหรอจ๊ะ
ไอ้
อุ้ยอุ้ย
กูติดสโล
อุ้ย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 
มาดิ มาดิ
อ๋อก็มาแล้วนี่ไงน้องไปไหนแล้วไปไหนพี่เงินนำเยอะเว้ยไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเซ็ง เยี่ยพลังเงินตรา มีคนมีล้างส่วนตัวว่ะ
แน่นอนครับผมได้เปรียบหนึ่งจังหวะไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแต่ชอบออก item sup ก่อนอันได้ moving speed นะน้องเผื่อไม่รู้นะ item sup อ่ะ โอ้ย
ฉี่เขาที่หน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียนจุกจิกนะเราอะฮะ
มาเด้ มึงมา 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 ของกู ไอสัตว์
ของกูเฮ้ยของกูเฮ้ยของกูเฮ้ยทำไมมึงหมัดมึงหนักกว่ากูวะ
อ้าวมึงได้ไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ยได้เลือดเฉยเลย
นี่ไง
เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไร ตายเลยเหรอตายเลยเหรอ
โรงเรียนจีนมะเนี่ย
ตายเลยเหรอตายเลยเหรอตายเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ตายจริงเหรอตายจริงเหรอตายจริงเหรอเอา
ไอ้เหี้ยต้องเอาคีย์ไปสัตว์
ไม่ตามเหรอน้องเฮ้ย
ต้องคีย์ไปเด็
อ๋อ
เงินตามเยอะอยู่ ต้องออกของซับตามคุณก่อนอะ
<laughs> ไอ้หรอ
แล้วผมก็มีของซับในดวงใจอยู่
ของซับในดวงใจ
เราจะไม่ออกเหมือนกันนะครับ
คุณว่าไอเทม
ประมาทกิจงาย
ชิ้นต่อไปผมจะออกอะไรเราไอเทมเก่าที่คุณชอบใช้ไงจำไม่ได้หรอ
ระวังหน้าแดน มาเด็ นั่นก็คือ
ไม่บอก
กระแทกไหลคนดัง
เว้ยครึ่งหลอดแล้วนะเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วนะเฮ้ยครึ่งหลอดนะเฮ้ย
มาเด็กิจงายเอ้ยคนดังจริงไหมเนี่ยน้อง เอาไอ้เครื่องตก
อ้าวลมหายใจสดชื่น อะไรดิจ้า กูไปละจ้า
ยังเอาเรื่องน้องกระแทกอะไรคนดัง ไอ้พิวริฟายสัตว์พิวริฟายมาเด็กกูหยองเหรอ
ปูรีไฟอะไร กู item sup ล้าง กูต่อย
กระแทกอะไรคนดังกระโดดข้ามหัวไอ้เหี้ยก็มาดิน้องคุณอูด
กูต่อยเฮ้ยมึงหนีทำไมวะโอ
คุณอูดคุณอูดคุ้ณอูด
เฮ้ย
อะไร
เงิน
เอาว่ะเฮียวก้าเอ็ดอันนี้คือนายจะไม่บินแข่งกันแล้วว่างั้น
โอ้โหเงินห่าง 500เลยวะ ต่อยอย่างเดียวเว้ย เอาแล้วต่อยมันไม่นับเป็น slow หรอ
นับ
ก็ได้เปรียบดิเฮียวคนเฮียวกานี่เรา
มา กูไม่สนใจหรอกกูไม่สนใจหรอกไอ้สัตว์จะมามวยกูก็ได้กูไม่บินก็ได้มาเด็
นี่เรา นี่ มาดีสัตว์เก็บยาก่อนหนึ่ง step แล้วกลับมาฉีดหนึ่งครั้งโบ๊ะแล้วก็ต่อย
ก็มาดิ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเอาเหรอ
เสียติโอเคโอเคกูสวนนะกูสวนนะ กูสวนนะมึงกู
เอาการหยิบผิดทางการหยิบผิดทางเฮ้ยการหยิบผิดทาง
ไอ้เหี้ย จังหวะนี้
จังหวะนี้แหละครับผมจังหวะเอ้าแล้ว เอากูรอดเอากูรอดกูรอดกูรอดได้ไงกูรอดได้ไงก่อนกูรอดได้ไงก่อน
รอกูด้วย รอกูด้วย
อ้าวปานีกูเหรอวะเพื่อนมึงใจดีจังอ่ะ
กูซื้อของอยู่
นึกว่าตั้งใจปล่อยให้รอด
ขอดู item แป๊บ แล้วกูเจอละ item ที่กูควร
เต็มที่กูควร เอาไปก่อนหนึ่งหมัด
เฮ้ย กำลังเลงอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวน้อง
วิแรงจังอ่ะ
มาเด มาเดมาเดมึงมาเด
ก็มาแล้วนี่ไง
มี ulti ว่างั้น ก็มาดิ
ก็มาแล้วนี่ไง ก็มาแล้วนี่ไง
ก็มาดิ
ก็โอ้ยเครื่องตก
ก็มาดิก็มาดิ
ก็มาดิ ก็มาดิ
ก็มาดิเอ้ยเฮียละ ต่อย
ของกูเหอะอัน
เลือด กู
นี้ของกูเหอะอ้า
โอ้โหเซ็งจัดไอ้เฮียเลือดกูน้องชาย
เฮ้ยไม่ตายไหวโอ้ my god
โอ้โหเลือดกูโอ้มาละคือ
ถ้าโดนแยงมาทีกูตายเองแน่แต่ดูทรงละ เริ่มต่อยกันไม่เข้าแล้วนะหยอกเลยก่อเกิดเหรอ
ต่อยเลยครับ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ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 
เฮียบินไม่ขึ้น บินไม่ขึ้นครับน้องๆกูบินไม่ขึ้นครับน้องๆเฮียบินไม่ขึ้น
เอาเหรอ อย่าพึ่ง
มาเดสัตว์
ก็มาดิจ๊ะ
ก็มาดิ
ทำไมมึงแรงจังอ่ะเฮ้ย
มึงมาดิเพื่อน
ไอ้ที่อะไรเนี่ยพลังกอดสะท้อนเหรอครับเนี่ย
มาครับ
ของนำหนึ่งชิ้นแต่ทำไมมันสู้ไม่ได้ดวลกันแบบสุภาพบุรุษครับผม
ขออนุญาตฉีดทีเดียวขี้หายหมด อะไรเหรอ
อาจึง
อะไรอะอะไรคนดังทำกันอย่างนี้เพื่อน นี่อะไรไอสัตว์
นี่ไงลมหายใจสดชื่นเฮ้ยมึงเกาะเกิดเลยเหรอ
เออเด้เฮีย
ไม่สูดหน่อยเหรอ
มีใช้บ่อยแล้วเด้กับนายอ่ะนายน่าจะรู้อยู่ ผิดงานคิดว่าแบบชิลแล้วสินะได้ first blood อะเยอะ
ไม่ใช่ของเท่าเฉยเลย
มันเป็นโอกาสสุดท้ายเด้ฮีโร่ดีซีจะไปแล้วอยู่ไหนครับเนี่ยมีเลือดอยู่ไหนคุณกีดมาเก็บหน่อยสิครับ
แน่ใจเหรอว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนดัง
เอาแม่งเลยละกัน
โอ้เฮีย ต้องมาดิครับ แล้วกูพยองที่ไหนอ่ะ
อ่ะแล้วมึงวืดไงแล้วกูต่อยโดนไงแล้วกูก็ต่อยอีกทีเฮ้ย
สวัสดี
แล้วกูก็ต่อยอีกทีไงโอเค
เมืองไทยสวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์ก
โยกหลบหนึ่ง step ต่อยกลับหนึ่งดอก
มาเด้ มาเด้มาเด้จังหวะนี้ไอสัตว์มวยแล้วแหละมวยแล้วมึงมา
โอ้ย กูว่ากอดสะท้อนมันมีผลเยอะเกินไปเปล่าวะเฮ้ย
ออกเด้ออกมาเลยออกมาเลยขายอะไรดีนะ
เอานี่ละกัน
ได้ป้อมไปหนึ่ง
เลือดไม่เต็มนี่เนาอ่ะเฮ้ยเอาไงล่ะลองหน่อยมะ
ไปแล้วครับ ทีเดียวหายหมด
ขีดเดียว ไอสัตว์เลือดกูลดเยอะกว่าได้ไงอ่ะ
มาแล้วน้อง
เก็บยาครับ <laughs> ต่อไหมจ้าต่อไหมจ้า
โอเคมาได้เลือด ไปสุดไปสุด
ต่อไหมจ้าแล้วต่อยป้อมนี่เอ็นแล้วนะเนี่ยโอ้
มึงมามึงใกล้เข้ามา
จริงเหรอจ้าอย่าท้านะน้องพี่เนี่ยนักตุ๋ยป้อมตัวจริง
ได้ อีกครับไม่จะบอกคุณ
ครับ
ว่าผมพร้อมที่จะซัดกับคุณแล้วล่ะ
เอาไปก่อน
กูไปเลยกูไปเลยกูไปเลยเลือดกูโอเคเกียร์หมา
มาดิมาดิมาดิน้อง
อะไรวะไม่ได้เลือดเลยเช็ดเคกูมาดิฮุบ ก็มาดิฮุบมาดิไอสัตว์มา อ่ะมา มึงมา มึงมาเพื่อน
เฮ้ยวืดโอ้
โอเคหลบได้ทีนึง
my god
ฉีด
เทศอย่างงี้น้อง
มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
โอ้ยวืดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
มาดิ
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 เฮ้ยมึงอันติรอบสองแล้วเหรอมึงใจเย็นๆนะเพื่อน
ก่อนไง
กูฉีดดิ แล้วกูหายใจสดชื่นเฮ้ย
ไอ้มันตึงไหวสัตว์
อ้าวก็มันเป็นการดวลกันครั้งสุดท้ายไงน้องพอละเฮลก้าองเฮลก้าเอ็ดแม่งไร้สาระจัดแมวแล้ว เงียบเฉยเฮ้ยเอาจริงแล้วเหรอกายหงิดเอ้ย ยา
ต่อยต่อยต่อยสัตว์มาเด้มาเด้
ฉีดแบบไกลโพ้นเอาชิบหายแล้ว
มึงมาเด้ไอ้
เอาอะไรอีกจ๊ะ
มึงมาเด้
อะไรเหรอจ๊ะเอาวิ่งเลี้ยวซ้ายสิจ๊ะหลบหนึ่งสเต็ปครับแล้วผลักเข้าบ้านแม่งเลยละกันครับแล้วมีลูกไฟ
สวน
แล้วก็ต่อยแล้วก็ดัน
ก็สวน เหี้ยแล้ว
อยากเก็บยาใช่ไหมล่ะ อ้าวเลี้ยวซ้ายอุ้ยตกเครื่องเอายังไงยังอันนั้นนั่นมีเลี้ยวซ้ายเนี่ยอันนั้นหลอกอะไรอันนั้นอันนั้นหลอกอันหลอกอันนั้นย้อยหยอกอะไรวะ
เหี้ย
ลูกเล่น
เหี้ยแล้ว
ลูกเล่นเยอะเหรอจ๊ะ
รออยู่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 
ลูกเล่นเยอะเหรอรอจริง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 เหรอกูตันเอากูได้ยาด้วยไงไอ้สัสแล้วใครเกตเต็มก่อนแล้วตอนนี้ก็ผลักไปหนึ่งดีแล้วก็ตีอีกหนึ่งครั้งมึงอย่าไถกูเข้าบ่อเดี๋ยวกูเขินเฮ้ยไกลไกลใจเย็น
สวยสวยสวยไอ้ เฮ้ยเพื่อไทยเขาบอกสวนด้วยมาเลยสัส
<laughs>
เมื่อกี้นี่ไม่ได้พากนะสมาธิจัด
มึงจะเอาเพลงกูเหรอใจเย็นเย็น
นี่กูจะรั่วเมื่อกี้ดีนะซื้อเคียวทันไม่งั้นกูขิดแล้วติดเคียว
ปิดไปแล้วด้วยเหรอยังไม่เห็นเลยอะเด็ก
ใช่ใช่ติดหมัดติดเคียวติดมาแล้ว โอเค เกมกลับมาสูสีกลับมาเสมอไอ้
โอ้ยป้อมหมดแล้วอ่ะอย่างนี้ก็มีป้อมยิงแล้วดิ
นี่แน่นายจ๋า
เฮ้ยแรงอุ้ยดาบแดงมาไงวะน่ะ
นายจ๋า มาดิ มาดิ
เฮ้ยสู้ไม่ได้ว่าแม่งดาบแดงมันแรง3 เท่าอ่ะเฮ้ย
วันพันไอ้ที่ไม่โดนสวนเหรอ
พี่มาแล้วน้องพี่แค่หลอกพี่แค่หลอกแล้วพี่ก็กลับมาเอาน้องไง
เฮียอันนี้มันเหลี่ยมจริงอันนี้มันเหลี่ยม
เอา เอ้ยทำไมมันลมหายใจสดชื่นไม่โดนวะ ไอ้
ยังไงยังไง ฉีดหนึ่งที
ฉีด 2ที
หลบดิจิตอล มาเด้มาเด้
ไอ้ใจเย็นนาย
ก็มาลิก็มาลิ มาเด้มาเด้มาเด้
อัน
รู้คิดอะไรอยู่
หนึ่งทีเฮ้ยหนึ่งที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 แค่ลองแค่ลองแค่ลอง
รู้คิดอะไรอยู่ก็มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้เฮีย รู้คิดอะไรอยู่น้อง ไอ้กูนึกว่ากด5จะ20 นาทีแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ใช่หรอ
เหี้ยละ
กูเก็บก่อนละ
เอากูไอ้สัตว์เอ้ยเซ็งว่ะไอ้เหี้ย
คือ อันนี้แน่
เด้มาเด้
อันนี้แน่
มาเด้มาเด้มาเด้
อันนี้แน่
มาเด้มาเด้
อันนี้แน่ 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 อันนี้
จังหวะนี้กูไม่มี ulti เนี่ยแหละไอ้
ได้อีกบัตรหนึ่ง
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ไปแล้วได้เยอะเกินไปแล้วแค่นี้ก็โคตรคุ้มเลยกิจยาย
ฮันแน่
ไอ้แกกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องบวกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นนายนายเล่นด้วยอารมณ์นายไม่ชนะหรอกนะ
ไปละ
อ้าวนี่ก็แพ้ดิรู้ใช่ไหมว่าจะแพ้แล้วอ่ะ
เออดิ ใช่แล้ว
ทำไงอ่ะรู้ว่าจะแพ้แล้วต้องทำยังไงอ่ะอ๋อ
ตายแม่เลยสัตว์
รู้แล้วจะแพ้แล้วต้องทำยังไงอ่ะนาย
ไอ้กิ๊ก เฮ้ยเฮ้ย
มองเธอมองอะไรจ๊ะ จำไว้อะน้องคลิปนี้กูมาเอาคืนมึงที่กูแพ้ฉีมึง โอ้
ไอ้
ในที่สุดก็ล้มซูเปอร์แมนโนหนึ่งได้สักทีว่ะ
ปวดแขนเลย
20 นาทีเป็นความทรงจำที่ดีนะกายหงิด
เฮ้ย damage กูมากกว่า
โอ้ยเยอะกว่าตั้ง20,000เนี่ย <laughs> อีกูพูดได้ปะกูรับความเสียหายเยอะกว่า